ผมโอภาสนะวันนี้มาผอ.ดีนำพวกเรามาสคบนี่ผมถือว่าประสบความสำเร็จอย่างมากเลยเพราะผู้หลักผู้ใหญ่ของสคบนี่เขาก็ฟังแล้วแรกๆก็ไม่เข้าใจเท่าไหร่ตอนหลัง พวกเราก็ย้ำไป แล้วก็จี้ไปถึงจุดหลายๆอย่างที่ทำให้พวกเราต้องเสียเงินมากแล้วโดนบั้นมือชก แล้วก็เป็นการบีบบังคับแกมโกงฮะ นะอันนี้มันเป็นถือว่าเป็นบีบบังคับแกมโกงแล้วก็ไม่มีใครสามารถที่จะ แบบมายื่นเรื่องหรือมา แล้วก็พูดอย่างภาษาชาวบ้านมากระทุ้งเรื่องนี้ได้แต่พวกเราจะกระทุ้งให้มันระเบิดไปเลยฮะไม่ว่าหน่วยงานไหนเราจะต้องไปต่อไปเราก็จะไปอย.ไปอะไร ในเมื่อเขาให้ความหวังเราเราก็ต้องมาต่อไปเรื่อยๆครับวันนี้ถือว่าประสบความสำเร็จมากพวกเราต้องดีใจด้วยครับ ตบมือให้พวกเรากันเอง นะ